TPchannel podcast
หวนอดีต พินิจถึงวันเก่า เปิดบันทึกทุกเรื่องราวในวันวาน Diary
สวัสดีค่ะ อ๋อพัลภาเขียวแก้วนะคะ วันนี้เราจะพาไปย้อนวันวานผ่านบันทึกกัน กับทางด้านของผู้เชี่ยวชาญด้านอักษรศาสตร์ ภาษาและวรรณกรรม พี่จันดารัตน์ชูทรัพย์ค่ะ สวัสดีค่ะพี่จันคะ
สวัสดีค่ะ คุณพลภา สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟัง
ค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาว่ากันสำหรับคำเก่าเล่าเรื่อง เรามาเล่ากันแบบต่อเนื่องสำหรับนิทานโบราณคดี ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราก็จะไปว่ากันต่อสำหรับตำนานการจับช้างใช่ไหมคะพี่จันคะ
ใช่ค่ะ คราวที่แล้วเริ่มต้นเรื่องตำนานการจับช้างที่จะเป็นภาคต่อมาจากเรื่องแปลกที่เมืองชัยปุระนะคะ ที่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ท่านได้ทรงบันทึกเรื่องราวที่ท่านได้พบเห็นมานะคะ แล้วก็บันทึกไว้เป็นหนังสือพระนิพนธ์เรื่องนิทานโบราณคดีเพื่อไม่ให้เรื่องเหล่านี้สูญหายไปนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่อยู่นอกพงศาวดาร ถ้าคนที่เคยรู้เคยเห็นแล้วไม่ไม่จดไว้เนี่ย พอตกทอดมายุคหลังเรื่องเหล่านี้ก็จะสูญหายไปค่ะ
ค่ะ ทีนี้อย่างเรื่องราวของตำนานการจับช้างเนี่ย คราวที่แล้วเราก็เล่ากันไปในบางส่วนใช่ไหมคะ แต่ว่ามันมีเนื้อหาแล้วก็รายละเอียดที่เรียกว่าเยอะทีเดียวต้องมาต่อกันในคราวนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ยังต่ออีกหลายตอนแน่นอนค่ะ เพราะว่าลงพระนิพนธ์ไว้สองตอนนะคะ ซึ่งแต่ละตอนเนี่ยก็มีความยาวค่ะ คราวที่แล้วเนี่ยทิ้งท้ายกันว่า เอ่อ วิชาการเกี่ยวกับการคชกรรมเนี่ยนะคะ ตำราการเลี้ยงช้างแล้วก็อะไรเนี่ย เราจะรับมาจากอินเดีย ซึ่งจะเป็นแหล่งใหญ่ของวัฒนธรรมของโลกแหล่งหนึ่งนะคะ ซึ่งตำราเกี่ยวกับช้างเนี่ยเผยแพร่ไปสู่ประเทศไหนก็จะมีการใช้ภาษาของท้องถิ่นนั้นนะคะ ในการสอนในการใช้ แต่ถ้าในส่วนที่เป็นคาถาเนี่ยก็ยังคงเป็นภาษาสันสกฤตจากเดิมจากต้นเขาเนี่ย เพื่อว่าอาจจะให้ดูเป็นว่ามันเป็นเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นเวทมนต์คาถาเนี่ย แล้วก็จะได้ไม่ผิดเพี้ยนเป็นส่วนเดิม คือถ้าวิชาทั้งคชกรรมและคชลักษณ์เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ของของอินเดียเนี่ยเผยแพร่ไปที่ไหน ในในส่วนของภาษาที่ใช้ก็จะเป็นภาษาท้องถิ่น ของไทยเนี่ยเข้ามาก็จะมาสู่กลุ่มของชนพื้นเมืองพวกละว้ากับมอญเนี่ยนะคะ แล้วก็จะเป็นพวกครูช้างกลุ่มแรกๆ แล้วก็จะเป็นครูไทยด้วยนะคะ ถ้าไปทางประเทศอื่นๆเนี่ย อย่างไปเขมรก็ใช้ภาษาเขมรเลยนะคะ แต่ว่าคาถาอย่างที่บอกแล้วก็เป็นสันสกฤต ก็ ก็เป็นแบบนี้มาจนมาถึงสมัย กรุงศรีอยุธยานะคะก็จะมีการตั้งกรมเป็นหน่วยงานเกี่ยวกับช้างนะคะ คือไทยเนี่ยเรานับถือตำราคชศาสตร์ของพราหมณ์มาตั้งแต่เดิมนะคะในในสมัยสุโขทัยเป็นอย่างน้อยเนี่ยมีทั้งคัมภีร์คชลักษณ์คัมภีร์คชกรรมแล้วก็ที่รวมกันตั้งเป็นพยุหเสนากรมใหญ่เรียกว่ากรมกรมพระคชบาลเนี่ยค่ะก็จะเป็นหน่วยงานที่ตั้งขึ้นในสมัยสมเด็จพระบรมราชาที่สองเจ้าสามพระยาตอนนั้น ทรงยกทัพไปตีกรุงกัมพูชาได้นะคะแล้วก็ได้ตำราคชศาสตร์ได้พราหมณ์ผู้เชี่ยวชาญช้างเข้ามาอีก แล้วก็มีการชำระตำราช้างขึ้นใหม่ในรัชกาลสมเด็จพระรามาธิบดีที่สองในกรมช้างหรือกรมพระคชบาลเนี่ยจะแบ่งเป็นกรมย่อยนะคะกรมย่อยสี่กรมและในในสี่กรมเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นซ้ายฝ่ายซ้ายฝ่ายขวานะคะสี่กรมก็จะมีกรมเชือกขวากรมเชือกซ้ายกรมหมอขวากรมหมอซ้ายกรมหมอพัตโนดขวากรมหมอพัตโนดซ้ายกรมโขลงขวาและกรมโขลงซ้ายนะคะบอกอย่างนี้ก็จะงงว่าแล้วแต่ละกรมเนี่ยทำอะไรคือแต่ละกรมพวกนี้ทำหน้าที่เกี่ยวกับช้างหลวงทั้งนั้น
ค่ะ
ดูจากกรมหลังสุดที่เราพูดถึงนะคะกรมโขลงกรมโขลงเนี่ยก็จะดูแลพวกช้างโขลงหลวงที่เป็นช้างเถื่อนที่อยู่ในทุ่งหลวงแขวงเมืองนครนายก กรมเชือกก็ทำหน้าที่จัดทำดูแลรักษาเชือกบาทหรือเชือกประกำที่ใช้ในการจับช้างฝึกหัดช้างแล้วก็ทำพิธีพระราชพิธีทอดเชือกดามเชือกปีละสองครั้งเดี๋ยวเราพูดถึงเอ่อเดี๋ยวค่อยย้อนกลับมาพูดถึงพระราชพิธีนี้นะคะ แล้วก็อีกกรมหนึ่งคือกรมหมอ พัตโนดซ้ายกรมหมอพัตโนดขวาเนี่ยจะมีหน้าที่ดูแลประกอบยารักษาโรค รักษาโรคช้างที่เจ็บป่วยเพราะต่อมาเนี่ยสงครามที่ใช้ช้างน้อยลงแล้วก็ยุทธวิธีเปลี่ยนไปหน้าที่ต่างๆในกรมช้างทั้งหลายในยุคหลังเนี่ยก็เปลี่ยนไปนะคะเอ่ออย่างปัจจุบันเนี่ยการดูแลรักษาช้างก็เป็นหน้าที่ของพนักงานเลี้ยงช้างสังกัดกองราชพาหนะสำนักพระราชวังก็จะมีนายสัตวแพทย์งานสัตวบาลโครงการส่วนพระองค์เป็นผู้ควบคุมนะคะนี่ก็เป็นเรื่องของช้าง เมื่อกี้พูดถึงชื่อพิธีทอดเชือกดามเชือกนะคะก็จะเป็นพิธีที่รวมอยู่ใน
ค่ะ
พระราชพิธีศรีสัจจปานการคเชนทรสนานทอดเชือกดามเชือกนะคะทอดเชือกดามเชือกเนี่ยก็จะเป็นคำที่มักจะพูดต่อต่อท้ายเข้าไปแต่ว่าชื่อที่จะใช้เนี่ยก็จะเป็นพระราชพิธีศรีสัจจปานการคเชนทรสนานนะคะ เป็นพิธีที่ทำเพื่อการเป็นมงคลของแผ่นดินนะคะปีหนึ่งก็จะจัด สองครั้งในเดือนห้าและเดือนสิบ ศรีสัจจปานการเนี่ยก็คือพระราชพิธีถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยาเดือนห้าก็เดือนเอ่อจัดเดือน เมษานะคะเดือนเดือนห้าแล้วก็เดือนสิบก็จะเป็นช่วงเดือนกันยายน เพื่อแสดงถึง พระราชอำนาจแล้วก็ความมั่นคงของแผ่นดิน ส่วนคเชนทรสนานเนี่ยถ้าจะแปลก็เหมือนกับว่าเป็นพิธีที่เอาช้างเนี่ยไปอาบน้ำนะคะประมาณนั้นแล้วก็ทอดเชือกดามเชือกจะเป็นพิธีที่ทางพราหมณ์พุทธิบาทพุทธิบาทคือพราหมณ์ที่ดูแลเรื่องช้างเนี่ยจัดการขึ้นทอดเชือกก็คือคลี่เชือกออกไปส่วนดามเชือกเนี่ยคือถ้าเชือกส่วนไหนมันขาดเลยก็ซ่อมซะนะคะ
ค่ะ
ซึ่งในส่วนของพิธีเนี่ยทั้งคเชนทรสนามและทอดเชือกดามเชือกเนี่ยคือทั้งช้างและเชือกเนี่ยจะไปถือว่าเป็นยุทธปัจจัยสำคัญในสมัยก่อนซึ่งเราใช้ช้างเป็นในการรบเป็นช้างศึกใช่ไหมคะปีหนึ่งเนี่ยก็จะจัดสองครั้งเพื่อที่จะได้ตรวจดูกำลังพลแล้วก็ดูว่าอุปกรณ์เชือกซึ่งจำเป็นในการศึกเนี่ยชำรุดไหมก็จะได้ซ่อมซะนะคะอันนี้ก็จะอธิบายง่ายๆขึ้นนะคะตำราเมื่อเมื่อสักครู่ที่พูดถึงว่าตำราที่ได้มาในในในสมัยที่ไทยไปตีได้เขมรมานะคะตีกลุ่มกัมพูชาเนี่ยตำราที่เอามานั้นก็จะเป็นตำราจริงๆก็จะเป็นตำราที่มาจากอินเดียแต่เดิมแหละนะคะเพียงแต่ว่าเรามีตำราที่เข้าไทยโดยตรงแต่อันเนี้ยเราก็ไปเอาตำราที่ไปแวะเขมรนะคะเอามาแล้วก็จะมีการตรวจสอบชำระตั้งเป็นกรมคชกรรมขึ้นนะคะแล้วก็ตั้งเป็นตำราคชกรรมขึ้นใหม่สำหรับประเทศไทยนะคะคือเอาสองเล่มเนี่ยเอาเอามาตรวจสอบชำระนะคะขึ้นเป็นตำราเล่มใหม่ในสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่สองระหว่างปีพศสองพันสี่สิบเอ็ดถึงพศสองพันสี่สิบเจ็ด ในพงศาวดารนะคะในหนังสือพระราชพงศาวดารเนี่ยเราจะเห็นว่ามีการตั้งเริ่มตั้งตำราพิชัยสงครามขึ้นแล้วก็มีพิธีคชกรรมอย่างใหญ่โตในรัชกาลที่พูดถึงเนี่ยค่ะเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็จุดเนี้ยที่ที่ทำให้ที่มีการเอาตำราเข้ามาแล้วก็ตรวจสอบชำระเพิ่มขึ้นเนี่ยทำให้มีการแบ่งหมอช้างออกเป็นสองกลุ่มนะคะในไทยจะว่าแบ่งก็ไม่เชิงเขาบอกพวกพวกหมอช้างเนี่ยถือตัวเป็นเป็นสองฝ่ายนะคะพวกหนึ่งเรียกว่าพวกครอบหมอไทยก็คือกลุ่มที่เป็นพวกหมอเฒ่าเจ้าตำราหลวงที่ที่ตั้งขึ้นมาใหม่กับอีกพวกหนึ่งจะเป็นของเดิมเป็นเป็นหมอเดิมที่เข้ามาตั้งแต่ก่อนเก่าที่เอ่ออินเดียมาให้พวกละว้าพวกมอญไว้นะคะ
ค่ะ
อันนี้จะเรียกว่าครอบหมอมอญนะคะจะเป็นพวกหมอเฒ่าเจ้าตำราของละว้าที่ใช้มาแต่เดิมก็จะแบ่งการครอบครูเนี่ยเป็นเป็นสองกลุ่มแต่ว่าก็ไม่ได้แบ่งแยกกันจนไม่ทำงานร่วมกันสองกลุ่มนี้ทำงานร่วมกันได้เพราะว่าหลักตำราเดิมเนี่ยส่วนมากเหมือนกันจะต่างกันในข้อปลีกย่อยนะคะอย่างเช่นถ้าเป็นตำราหมอไทยเนี่ยจะถือว่าครูช้างที่ได้ออกไปคล้องช้างเผือกแล้วเนี่ยถือว่าได้เป็นสูงสุดของชีวิตแล้วจะไม่สามารถไปคล้องช้างเผือกได้แต่ในขณะที่หมอมอญเนี่ยไม่ไม่มีคติอันนี้นะคะอันนี้ก็จะมีเหตุเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้าปีพศสองพันสี่ร้อยสิบห้าตอนนั้นจะมีช้างพลายเผือกตัวหนึ่งนะคะอยู่ในโขลงหลวงที่จังหวัดนครนายก ตอนนั้นพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็มีรับสั่งให้ปกช้างโขลงนั้นคือต้อนช้างโขลงนั้นนะคะเข้ามาคล้องช้างที่หน้าพระที่นั่งที่พเนียดตอนนั้นคนก็ไปดูกันมากเพราะว่าเออเป็นครั้งแรกที่จะมีการคล้องช้างเผือกหน้าพระที่นั่ง ถ้าว่ากันตามตำแหน่งของกรมพระคชบาลตอนนั้นนะคะตำแหน่งพระยาเพทราชาเห็นไหมคะชื่อชื่อจะคล้ายกับพระเพทราชากษัตริย์สมัยอยุธยาซึ่ง ก็จะเป็นเจ้ากรมพระคชบาลองค์สุดท้ายในสมัยอยุธยาค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าตำแหน่งพระยาเพทราชาเนี่ยก็จะเป็นชื่อตำแหน่งที่ติดต่อมาที่ใช้อยู่ในกรมพระคชบาลนี่นะคะ ถ้าว่ากันตามตำแหน่งคนที่จะได้คล้องช้างพลายเผือกที่เข้ามาตอนนั้นเนี่ย น่าจะเป็นพระยาเพทราชาที่มีนามเดิมว่าเอี่ยม ตอนนั้นท่านดำรงตำแหน่งเป็นพระยาราชวังเมืองเป็นเจ้ากรมพระคชบาล ก็ควรจะได้รับเกียรติเป็นผู้ครองแต่เผอิญพระยาเพทราชาเอี่ยมเนี่ยพอจะตอนที่เป็นหมอช้างตอนที่สมัยยังหนุ่มเนี่ยท่านครอบหมอไทยซึ่งอย่างที่บอกแล้วว่าหมอไทยเนี่ยมีคติว่าถ้าใครได้คล้องช้างเผือกแล้วเนี่ยถือว่าจบ ไม่ต้องคล้องต่อไปเหมือนกับประมาณว่าถ้าสมัยนี้ก็บอกว่าถ้าใครได้ศิลปินแห่งชาติเนี่ยก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่สูงสุดในชีวิตแล้วนะคะไม่มีตำแหน่งใดสูงกว่านั้นอีกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ประมาณนั้นทำให้ท่านเนี่ยไม่ไม่สามารถที่จะได้คล้องช้างเผือกตัวนี้ได้ โชคก็เลยไปตกอยู่กับอีกคนหนึ่งนะคะคือ ขอย้อนก่อนว่าเขาได้เคย คล้องช้างเผือกมาแล้วชื่อเออจะเป็นช้างพังนะคะเป็นช้างพังเผือกชื่อนางพระยาศิวโรจน์ในสมัยรัชกาลที่สี่ ก็เลยห้ามไม่ให้คล้องช้างอีก ปรากฏว่าหน้าที่คล้องช้างเนี่ยก็ไปตกเหมือนส้มหล่นเป็นหน้าที่ของพระศรีภวังค์นามเดิมคือค้างนามสกุลวสุรัตน์นะคะ ซึ่งตอนนั้นท่านดำรงตำแหน่งเป็นหลวงคชศักดิ์เป็นปลัดกรมพระคชบาลแต่ที่ ตลกที่ที่แปลกก็คือจริงๆเนี่ย
ค่ะ
พระศรีภวังค์เนี่ยนะคะกับพระยาเพทราชาเนี่ย
ค่ะ
ท่านเนี่ยเคยทำงานร่วมกันในตอนที่ ที่ไปคล้องนางพญาศรีวโรจน์คือสองคนเนี้ยไปคล้องนางพญาศรีวโรจน์ด้วยกันเพียงแต่ว่าพระศรีภวังค์เนี่ยท่านครอบหมอมอญนะคะส่วนพระพญาเพทราชาเนี่ยท่านครอบหมอไทยเพราะฉะนั้นครอบหมอมอญมันไม่มีข้อห้ามท่านก็เลยได้หน้าที่ไปคล้องช้างเผือกผู้ตัวนี้นะคะซ้ำอีกครั้งที่พเนียด ปรากฏว่าท่านก็เลยได้รับพระราชทานบำเหน็จรางวัลในการที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ครั้งนี้ พอได้ปูนบำเหน็จรางวัลเนี่ยก็ข้ามหน้าพระพระยาเพทราชาไปนะคะเหตุเพราะว่าครอบครูต่างกันข้อห้ามต่างกันเนี่ยนะคะก็เลยมีมีเรื่องเล่าที่เป็นเกร็ดนะคะแบบนี้ขึ้นมา
ค่ะ
การจับช้างในพเนียดนะคะสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพท่าน เล่าไว้ว่าน่าจะเพิ่งมีในสมัยกรุงศรีอยุธยาเมื่อตอนที่ได้ตำรามาจากเขมรแล้วเพราะว่าวิธีคล้องช้างอย่างคล้องในพเนียดเนี่ยต้องมีช้างต่อต้องมีกำลังคนซึ่งการที่จะมีช้างต่อได้แล้วใช้กำลังคนมากเนี่ยต้องทำได้เฉพาะเป็นการหลวงคือของประชาชนคนทั่วไปเนี่ยทำได้ยากนะคะ พเนียดที่เป็นหลักฐานทางโบราณคดีเนี่ยก็จะมีพเนียดปรากฏอยู่ที่อยุธยา แล้วก็มีพเนียดที่ริมนครธมนะคะของเขมรที่วังจันทร์เกษมนะคะแล้วก็ที่เมืองลพบุรีคืออันนี้จะเป็นพเนียดใหญ่ๆนอกนั้นเนี่ยจะเป็นพเนียดขนาดย่อมๆลงไปนะคะอย่างเช่นในทุ่งทะเลหญ้าประมาณนั้นค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นหลักฐานทางโบราณคดีที่ทำให้เราเห็นว่าสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีการคล้องช้างพเนียดเนี่ยในหลายที่นะคะ ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะก็จะมีเรื่องเล่าว่าทรงโปรดคล้องช้างมากซึ่งพระเพทราชาเนี่ยท่านก็จะเป็นเจ้ากรมพระคชบาลในในตอนนั้นแต่ว่าตอนที่ท่านขึ้นครองราชย์และพระเพทราชาเนี่ยไม่มีบันทึกว่าท่านได้เสด็จไปคล้องช้างอีกหรือไม่นะคะประมาณนั้น เอ่อวิชาสำคัญเอ่อสำหรับการ วางช้างคือแต่เดิมเนี่ยการจับช้างของหลวงเดิมใช้วิธีวางช้างส่วนวิชาขี่ช้างเนี่ย มีหลักฐานปรากฏว่าถือว่าเป็นวิชาสำคัญสำหรับลูกเจ้าลูกขุนนะคะคือพวกเจ้านายพวกลูกผู้ดีต้องฝึกหัดจนถึงสามารถที่จะขี่ช้างรบพุ่งได้ทุกคนมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย ประเพณีนี้ถือสืบทอดมาจนถึงสมัยอยุธยานะคะ พูดถึงสมัยสมเด็จพระเพทราชานะคะ ที่บอกว่ามีการ ตั้งเรื่องกรมพระคชบาลเนี่ยค่ะก็จะมีประเพณีหนึ่งที่เริ่มต้นในสมัยสมเด็จพระเพทราชาก็คือ พระมหากษัตริย์เมื่อจะเสด็จไปนมัสการพระพุทธบาทที่สระบุรีนะคะเพื่อบวงสรวงเนี่ยก็จะเป็นประเพณีว่าพระมหากษัตริย์เนี่ยจะต้องรำพระแสงของง้าวบนกระบองช้างนะคะก็คือบนหลังช้างนะคะเอ่อซึ่งวิชาการรำพระแสงของง้าวเนี่ยก็จะมีการถ่ายทอดสืบมาสำหรับผู้ที่จะได้ขึ้นเป็นกษัตริย์เนี่ยนะคะ ประเพณีนี้ถือว่าหยุดไปในสมัยรัชกาลที่ห้าคือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์สุดท้ายที่ ได้ รำพระแสงของง้าวบนกระบองช้างถวายพระพุทธบาทนะคะเป็นการนมัสการ แต่ว่าภาพของการรำพระแสงของง้าวเนี่ย ไม่มีบันทึกภาพนะคะคือณตอนนี้ เอ่อยังไม่มีภาพในในส่วนนี้นะคะเป็นเรื่องที่บันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรเท่านั้น พูดถึงวิชา เกี่ยวกับช้างนะคะที่ฉันไม่แน่ใจว่าพูดไปหรือยังคือการถ่ายทอดสมัยก่อนเนี่ยต้องบอกว่าคนที่รู้หนังสือที่จะถึงขั้นเขียนได้เนี่ยน้อยการถ่ายทอดวิชาช้างต่างๆเนี่ยในยุคแรกๆเนี่ยก็จะถ่ายทอดโดย ปากนะคะทางมุขปาฐะ คือเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีตำราที่เป็น ลายลักษณ์อักษรเนี่ยค่อนข้างน้อยนะคะในยุคแรกจะมาเขียนในยุคหลัง พูดถึงวิชาคชกรรมในสมัยพระนเรศวรกับก่อนหน้านั้นเนี่ย พวกเจ้านายก็น่าจะฝึก วิชาเกี่ยวกับการช้างการรบพุ่มบนหลังช้างดังจะเห็นได้ว่าแม้แต่ว่ากษัตรีก็คือพระศรีสุริโยไทยเนี่ยยังสามารถที่จะทรงช้างศึกนะคะรบรบกับพม่าได้นะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยวิชาเนี้ยในในส่วนของลูกเจ้าลูกขุนเนี่ย ซบเซาลงไปนะคะจนมาเฟื่องฟูอีกครั้งในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเพราะว่าทรงโปรดช้างทรงหัดขี่ช้างจนชำนาญมาตั้งแต่สมัยยังเป็นพระราชกุมารพอเสวยราชแล้วก็เอาเป็นพระราชธุระบำรุงกรมพระคชบาลเหมือนกับว่าทรงบัญชาเองนะคะคือโปรดให้พวกข้าหลวงเดิมที่เคยศึกษาวิชาคชศาสตร์เนี่ยตามเสด็จเช่น สมเด็จพระเพทราชาตอนที่เป็นมหาดเล็กร่วมพระนมนะคะแล้วก็ยังมีคนอื่นๆที่รับราชการก็จะมีตำแหน่งในกรมพระคชบาลสำหรับทรงใช้สอยนะคะ ประเพณีต่างๆเนี่ยก็จะมีการแก้ไขประเพณีเดิมต่อมาอีกหลายอย่างค่ะ มีกฎอันนึงที่น่าสนใจมากนะคะบอกว่ามีระบุไว้เลยว่าถ้าสมัยก่อนพระเจ้าแผ่นดินเสด็จไปทรงจับช้างเถื่อน
ค่ะ
ถ้าไปทรงจับอย่างวังช้างคือทรงอำนวยการให้ข้าราชบริพารเนี่ยล้อมจับ แล้วสมเด็จพระนารายณ์โปรดทรงจับช้างเถื่อนด้วย วิธีโพนช้างก็คือเสด็จขึ้นคอช้างแล้วเที่ยวไล่คล้องช้างเถื่อนเองเนี่ยนะคะเหมือนอย่างกับเป็นหมอช้างสามัญเป็นเป็นคนสามัญทั่วไปซึ่งวิธีนี้ต้องบอกว่าเป็นอันตรายคือเสี่ยงภัยมากถึงกับมีพระราชกำหนดบทพระอัยการขึ้นในกฎมณเฑียรบาลสำหรับผู้ที่เป็นเจ้าหน้าที่ที่จะโดยเสด็จในการโพนช้างเนี่ยค่ะหลายมาตราเลยนะคะบางอันเนี่ยดูแบบถ้อยคำเนี่ยค่อนข้างรุนแรงแล้วก็มีข้อกำหนดที่ปวดขันมากอย่างเช่นถ้าพระเจ้าแผ่นดินจะเข้าต่อช้างเถื่อนคือจะเข้าไปต่อต่อสู้กับช้างเถื่อนนะคะ ถ้าควานท้ายช้างพระที่นั่งเห็นว่าช้างเถื่อนนั้นตัวโตกว่าช้างพระที่นั่งห้ามไม่ให้ส่งขอถวายขอที่จะ จับช้างนะคะถ้าจะทรงคล้องช้างเถื่อนที่ตัวใหญ่กว่าช้างพระที่นั่งก็ไม่ให้คนที่อยู่กลางช้างตำแหน่งกลางช้างเนี่ยส่งเชือกบุ่งบาทถวายเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดทำเช่นนี้ ถ้าพระเจ้าแผ่นดินจะกริ้วถึงกับฟันด้วยพระแสงก็ต้องยอมให้ฟันแต่ว่าไม่ให้ส่งให้นะคะ ที่สุดถ้าพระเจ้าแผ่นดินยังขืนจะเสด็จเข้าต่อช้างหรือเข้าคล้องช้างก็ให้ควานทูลขอถวายชีวิตห้ามปราม ถ้าหากห้ามแล้วไม่ฟังบอกว่าเออถ้าท่านจะคล้องช้างข้าพเจ้าจะขอถวายชีวิตนะคะถ้าถ้าพระเจ้าแผ่นดินยังไม่ไม่ยอมยังไม่ทรงฟังเนี่ยให้ทั้งท้ายช้างและกลางช้างเนี่ยเอาตัวลงไปนอนกลิ้งขวางที่ระหว่างงาช้างพระที่นั่งให้ช้างแทงตัวเองเสียให้ตายนะคะคือให้ห้ามให้ได้ แล้วก็ยังมีข้อบังคับอื่นๆอีกหลายมาตราซึ่งโดยสรุปแล้วเนี่ยจะเห็นว่าพระเจ้าแผ่นดินสมัยก่อนเนี่ยอาจจะทรงมีขัตติยมานะทรงดื้อดึงนะคะแล้วมักจะบันดาลโทสะจะทำผิดต่อไปอีกอีกแม้ว่าใครจะห้ามก็ไม่ได้นะคะพระเจ้าแผ่นดินก็เลยตั้ง บทพระอัยการไว้สำหรับให้ควานช้างท้ายช้างพระที่นั่งของพระองค์เองดูน่าจะเป็นอัยการของพระเจ้าแผ่นดินมากกว่าที่จะให้พวกที่เป็นควานช้างท้ายช้างอะไรเนี่ยจัดการนะคะรัชกาลหลังต่อมาจากสมัยสมเด็จพระนารายณ์เนี่ย กษัตริย์ที่จะโพนช้างวังช้างเพื่อสำราญพระฤทัยเป็นราชกรีฬาเนี่ย ก็ไม่ได้มีจดบันทึกไว้โดยละเอียดเหมือนสมัยสมเด็จพระนารายณ์นะคะแม้แต่ว่าสมัยสมเด็จพระเพทราชาเนี่ยที่ตั้งบทอัยการไว้เนี่ยก็ไม่ได้มีปรากฏว่าท่านได้เสด็จไปโพนช้างวังช้างหรือไม่แล้วดูแล้วในในกฎพระอัยการเหล่านี้น่าจะเป็นโวหารในการแต่งหนังสือที่จะเน้นความตรงนั้นให้มีความรุนแรงอย่างถึงที่สุดนะคะ
ค่ะ
และการที่สมเด็จพระนารายณ์ทรงโปรดโพนช้างเนี่ยเอ่อหลักฐานก็จะมีโรงช้างที่ปรากฏอยู่ในพระราชวังมีเกยที่สำหรับจะขึ้นช้างนะคะอยู่ตามป่าที่เมืองลพบุรีปรากฏอยู่มาอีกหลายแห่งนะคะ ก็ซึ่งถือว่าเป็นพระราชกีฬาในอดีต พูดถึงสถานที่ที่เกี่ยวกับการคล้องช้างนะคะในในในประเทศไทยเนี่ยอย่างพระเนียดคล้องช้างที่พระนครศรีอยุธยาเนี่ยเดิมจะอยู่ที่วัดซองริมวังจันเกษมแล้วก็ย้ายออกไปเป็นพระเนียดใหญ่มีโรงเลี้ยงช้างมีโรงหัดช้างเถื่อนครบครันรวมอยู่ที่ทุ่งทะเลหญ้าด้านเหนือของพระนครนะคะ ทุ่งทะเลหญ้าเนี่ยจะเป็นบริเวณที่ปัจจุบันนี้จะเป็นวัดบรมวงศ์อิศวรารามวรวิหารซึ่งเดิมเนี่ยชื่อวัดทะเลหญ้าหรือว่าวัดทำเลหญ้านะคะชื่อวัดเนี่ยมาจากเดิมเนี่ยชื่อตำบลทะเลหญ้าปัจจุบันจะเป็นตำบลสวนพริกนะคะเป็นวัดโบราณตั้งอยู่กลางทุ่งนาค่ะ ก็จะอยู่ใกล้กับพระเนียดคลองช้างพวกกรมพระคชบาลเนี่ยสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาในรัชกาลสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชแล้วก็เคยเป็นวัดของพวกกรมพระคชบาลมาก่อน
ค่ะ
นอกจากนั้นก็เคยเป็นที่ตั้งของค่ายทหารฝั่งอยุธยาในช่วงเสียกรุงครั้งที่สองนะคะเช่นที่ตั้งทัพของหมื่นทิพเสนาปลัดกรมตำรวจในขวาซึ่งถือพล หนึ่งพัน นายตั้งพลที่วัดทะเลหญ้าในพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาเนี่ยมีพูดถึงว่าเมื่อปีพศสองพันสามร้อยสองตอนนั้นศึกพระเจ้าอลองพญายกมาประชิดพระนครทหารฝ่ายกรุงศรีอยุธยาเนี่ยแต่งทัพไปยันข้าศึกกองหน้าของพม่า แต่ว่าถูกทัพพม่าตีแตกไล่มาจนถึงวัดทะเลหญ้านะคะทหารฝ่ายอยุธยาเนี่ยตั้งค่ายหนุนอยู่ที่นั่นก็ยกทัพออกไปช่วยแต่ช่วยไม่สำเร็จถูกข้าศึกตีแตกมาอีกวัดทะเลหญ้าตอนนั้นก็เลยถูกทิ้งร้างกลายเป็นโคกอยู่กลางทุ่งเอ่อหลังจากเสียกรุงครั้งที่สองไปตั้งแต่ปีพศสองพัน สามร้อยสิบ แม้ว่ากองทัพพม่าเนี่ยเอ่อจะได้เผาพระที่นั่งพเนียดแต่วัดก็ไม่ได้ถูกไฟไหม้นะคะเพราะว่าปรากฏว่ามีพระสงฆ์จำพรรษาอยู่ตลอดเวลาจนถึงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะส่วนพเนียดนั้นจะมีการย้ายไปสร้างอีกเมื่อใดเนี่ยไม่ไม่มีปรากฏในหนังสือเก่าแต่ว่าจะมีในพระราชพงศาวดารตอนรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์แห่งหนึ่งว่าเมื่อตอนปีรากาปีพศสองพันสองร้อยนะคะ มีดำรัสสั่งให้ ตั้งชมรมสำหรับทำการพระราชพิธีทั้งปวงขึ้นในทุ่งทะเลหญ้าณตำบลพเนียดซึ่งความนี้ทำให้เข้าใจว่าสมเด็จพระนารายณ์เนี่ยโปรดให้ย้ายพเนียดออกไปสร้างใหม่ที่ทุ่งทะเลหญ้าตั้งแต่เมื่อเริ่มต้นเสวยราชแต่พอสร้างพเนียดเสร็จแล้วก็โปรดให้สร้างชมรมชมรมก็คือโรงสำหรับทำการพระราชพิธีคชกรรมต่างๆให้ให้เป็นการถาวรขึ้นให้เป็นของถาวรขึ้นในที่ที่อยู่ใกล้กับพเนียดไม่ต้องสร้างชมรมใหม่เมื่อจะทำพิธีทุกครั้งคือปกติเนี่ยถ้าจะทำพิธีคล้องช้างเนี่ยก็จะสร้างชมรมคือโรงสำหรับทำพระราชพิธีเนี่ย
ค่ะ
ใหม่แต่อันเนี้ยสมเด็จพระนารายณ์เนี่ยท่านให้สร้างเป็นการถาวรขึ้นนะคะไม่ต้องทำใหม่ทุกครั้งเมื่อจะมีพิธี ในกฎมณเฑียรบาลก็จะมีบทพระอัยการกำชับพนักงานต่างๆเวลาเสด็จเข้าทรงผ่านช้างเถื่อนในพเนียดเวลาทรงคล้องช้างกลางแปลงข้างนอกพเนียด สมกับว่าที่ปรากฏในพงศาวดารเมื่อสมเด็จพระเพทราชาเสวยราชเนี่ยพเนียดนั้นก็มีอยู่แล้วทำไมถึงบอกว่าพเนียดนั้นมีมีอยู่แล้วในสมัยสมเด็จพระเพทราชาคือหมายความว่ามีมาก่อนหน้านั้นแล้วเนี่ยเพราะว่ามีระบุว่าวันที่ไอ้ธรรมเถียรเป็นกบฏเนี่ยนะคะ ยกทัพเข้ามาตีพระนครยกกองกำลังมาตีพระนครตอนนั้นสมเด็จพระพุทธเจ้าเสือเนี่ยยังเป็นพระมหาอุปราชในสมัยสมเด็จพระเพทราชา ท่านกำลังทรงคล้องช้างอยู่ที่พเนียด พเนียดที่ทะเลหญ้าจึงน่าจะเป็นของที่สร้างในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะ สิ่งสำคัญที่เกี่ยวกับพิธีกรรมเกี่ยวกับช้างตำราเกี่ยวกับช้างนะคะเอ่อเรื่องคชกรรมในเมืองไทยเนี่ยที่สมเด็จพระนารายณ์มหาราชท่านได้ทรงสถาปนาไว้อีกสิ่งหนึ่งก็คือตำราขี่ช้างนะคะมีความยาวประมาณหนึ่งเล่มสมุดไทยในในตำรานั้นก็จะบอกรายละเอียดที่เรียกว่ากัลเม็ดนะคะแต่ว่าเรียกว่ากลในตำราเรียกว่ากลในการที่จะบังคับช้างขี่ช้างที่มีอุปนิสัยต่างๆกันแล้วก็การขี่ช้างในกิจการต่างๆกันซึ่งคนขี่เนี่ยนะคะก็จะต้องเสี่ยงภัยแล้วก็มักจะเกิดเหตุขัดข้องเกิดอุปสรรคที่ต้องแก้ไขอย่างเช่นขี่ไปรบถ้ามีเหตุอย่างนี้จะแก้ยังไงขี่ไปคล้องช้างถ้ามีเหตุอย่างนี้จะแก้ยังไงนะคะก็จะบอก กลเอาไว้นะคะตำรานี้ในบานพระแนกนะคะบานพระแนกก็คือในใบเปิดนะคะบานพระแนกก็จะมี ระบุไว้ว่าสมเด็จพระนารายณ์เป็นเจ้าโปรดให้ถือเป็นตำราลับรู้แต่ตัวสมุหพระคชบาลคือพระเพทราชาและพระสุรินทราชากับข้าราชการผู้ใหญ่ในกรมช้างชั้นที่เป็นครูช้างกับขุนช้างเช่นเจ้ากรมปลัดกรมเท่านั้นนะคะ นอกจากนั้นถ้ามีใครอยากเรียนก็ต้องให้เป็นครูผู้สอนแต่เป็นอย่างๆไปก็คือหมายความว่าถ้ามีใครอยากเรียนตำราที่อยู่ในตำราขี่ช้างนี้ให้มาขอให้ผู้ที่มีสิทธิ์อ่านเนี่ยสอนเป็นอย่างๆเป็นรายวิชาไปห้ามเอาตำราไปอ่านคือ ข้อกำหนดในบรรพแรกบอกว่านอกจากนั้นไปถ้าหากมีใครอยากเรียนก็ให้ผู้เป็นครูสอนให้เป็นอย่างๆอย่าให้ใครอ่านตัวตำราหรือคัดเอาสำเนาไปเป็นอันขาด ให้มีสมุดตำราอยู่แต่ข้างที่นะคะก็คือ
ค่ะ
อยู่ข้างพระที่ข้างแท่นพระบรรทมเท่านั้นเองนะคะ
อา
คือจะเป็นห้องพระสมุดของพระเจ้าแผ่นดินฉบับเดียวเท่านั้นคือห้ามคัดลอก ตำราขี่ช้างที่ว่าเนี่ยก็มีเป็นฉบับหลวงอยู่ในหอพระสมุดสำหรับพระนครซึ่งในสมัยรัชกาลที่ห้านะคะกรรมการหอพระสมุดวชิรญาณเนี่ยเห็นว่ามันพ้นเวลาสำหรับจะเป็นเรื่องต้องปิดบังแล้วคือตอนนั้นเนี่ยเราไม่ได้ใช้ช้างเป็นยุทธปัจจัยแล้วก็ไม่ได้มีการยุทธหัตถีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นตำราเกี่ยวกับช้างเนี่ยพ้นเวลาที่จะควรปิดบังแล้วก็จึงให้จัดพิมพ์ได้ก็เลยมีการเอามาจัดพิมพ์เป็นครั้งแรกเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า นะคะตอนนี้ก็หนึ่งร้อยสามปีแล้วนะคะ พอพิมพ์เสร็จแล้วนะคะสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพท่านก็ลองเอาหนังสือตำราขี่ช้างของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเอามาสอบเทียบดูกับตำราหนังสือคชกรรมอย่างเก่าที่ใช้กันเป็นของประชาชนนะคะที่บอกว่าใช้เป็นสามัญในพื้นเมือง ก็เห็นสาเหตุที่ทำไมสมเด็จพระนารายณ์มหาราชจึงโปรดให้แต่งตำราขี่ช้างขึ้นใหม่แล้วก็ได้เห็นต่อไปว่าทำไมจึงต้องโปรดให้ปิดเป็นตำราลับเพราะว่าตำราพระคชกรรมของเดิมนั้นรวมตำราการต่างๆในคชกรรมซึ่งมีแต่พวกกิจพิธีกับการฝึกหัดเอามารวมไว้ในตำราเดียวกันเนี่ยยืดยาวมีคำอธิบายเป็นภาษาไทยมีเวทมนต์ภาษาอื่น ซึ่งจะต้องท่องจำไว้ร่ายกำกับเวลาที่จะทำพิธีต่างๆเกี่ยวกับช้างเนี่ยนะคะนอกจากนี้คือถ้าถ้าเป็นนอกจากคนที่เป็นหมอเฒ่าเจ้าตำราแล้วเนี่ยสำหรับคนอื่นเนี่ยยากที่จะเรียนรู้นอกจากนั้นเนี่ย สรรพคุณของเวทมนต์กับโอสถต่างๆที่อ้างไว้ในตำราบางอันก็เหลือจะเชื่อได้ก็มีมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงโปรดให้ชำระแล้วก็ดูส่วนที่เป็นประโยชน์แล้วก็เป็นเป็นเรื่องที่ จำเป็นกับพระมหากษัตริย์ด้วยนะคะ ตำราของสมเด็จพระนารายณ์เนี่ยมีพระดำริดังนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยตำราเดิมที่จะมีพิธีการต่างๆวิธีขี่บังคับช้างก็ยังมีอยู่นะคะแต่ว่าทรงให้แก้ไขให้เรียนง่ายขึ้นกว่าแต่ก่อนแล้วก็ให้คงใช้ไว้แต่วิชากับวิธีที่ใช้ได้จริงเท่านั้นนะคะจึงโปรดให้แต่งเป็นตำราขี่ช้างขึ้นใหม่ในรัชสมัยค่ะ
ค่ะ และนี่คือเรื่องราวของตำนานการจับช้างนะคะ จากนิทานโบราณคดีที่นำมาฝากกันในวันนี้ ซึ่งต้องขอบคุณทางด้านของพี่จันดาวรัตน์ชูทรัพย์ ผู้เชี่ยวชาญด้านอักษรศาสตร์ ภาษาและวรรณกรรมนะคะ ขอบคุณค่ะพี่จันคะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
และนี่คือวันวาน Diary ใน TPchannel podcast กับอ๋อพัลลภาเขียวแก้วค่ะ